จาก
หนูจะเอาปลาตัวน้อย
โอ้หลายหลายหลาย
ปลาทับทิมเยอะ
อืม
เนี่ยปลาซิว
อืม โอ้
กุ้งก็หลายแม่
กุ้งกระไรเหรอ
หนูเอาปลามาของ
เอ้ย
กุ้งกุ้งเต็มเลย
เออ
กุ้งไหมนะกุ้งเนาะ กุ้งก็มีแม่ไม่ใช่วะ
กุ้งมัน
เย้
กุ้งมันมาง่ายกันอยู่แล้วตามน้ำ
เอ้ยหนูได้หนูเจอ
เอ้ย
กุ้งไม่
อีกแล้ว
ปลาซิวเนาะบ่ได้
เสียเลยไหม
เอาตะกร้าน้อยมาหน่อย
เอาไอ้สวิงเนาะ
ถ้าสวิงอ่ะ
อืม นั่นนั่นแอปเปิ้ลขึ้นไปแล้วข้างบนน่ะตัวหนึงน่ะ
เร็ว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 เออ
<laughs> เออ เออมักขี้ต้มเว้ย เออ
ลุงเอาปลา
อ้าว
กุ้งหลายเลย
ปลาดุกจับมันบ่ได้
มันบ่ได้ดอกถ้าบ่เอาตะกร้า
จะเอาปลาตัวน้อย
อืม
เฮ้ยลุง ลุงฟังไม่ถึงเลย
แหม
ลุงได้ปลาเอ๊ะ เนี่ย
ไอ้ปลาดุกไปใส่หมดวะ
ได้ได้ปลาดุกเห็นอยู่ตัวหนึงแต่ว่ายังเอาบ่ได้จะได้เด้อบ่
บ่
อ่ะเอาตะกร้า
ดูดีว่าน้ำสายมาถึง
แหมมันก็ดิน
นี่ก็จับได้สั่ง
สำนักก็จับได้
เงินเอาไปไหน
อ่ะ
หนูเจอปลาอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเออไปคิวไปคิว
ขอขึ้นไปก่อน
เออ
ขอไปดูฝั่งนี้ มีอยู่ไหม
คนละ
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะข้ามไปฝั่งนู้น
มันบ่มีน้ำบ่เบิดเนาะ
อืม
น้ำมันบ่แห้ง
ทำอีกไหม
หมดหลาย
เฮ้ยมันหนูเจอเยอะเลย
แห้งบ่ได้
หนูเจอตัว
โอ้ย
ว้าย เหลือไปดูผลพอได้ปะคอ ฮ่า
หนูเจอปลาตรงนี้เยอะเลย
ใครไปเล่น
โอ้แอปเปิลมักคัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยอยู่ทางนี้
ได้ปะอืม
เดี๋ยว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 อยู่ขาเจ้าอยู่ซื่อๆนะปลานิ่น
เอาไปไง
อืม
เอาไปเก็บ
เนี่ย
หนูเจอหลายตัว
เอาจับ
อืม
เลย
น้ำมันออกว่ะ
กุ้งเยอะ กุ้งเป็นแทน
หมูเลย
ได้หลายเติบแล้ว
เอ้า
เย็บเป็นจับมา
ถังยังนี่
อืม ฮะ
ฮะถังกิ่งลงมาเลย
งาน
<laughs>
อ้าว อ่า หนูจะลงด้วยเนี่ย
หนูไม่เอาตะกร้ามามันพูดจะช้อนได้
การ
นี่ได้มาแล้ว น้ำเยอะแต่ปะ
อันนั้นหลอดเห็นปลาดุกกับบอก
เฮ้อ
ไงบ่นี่
ยังบ่ได้เลย
เอาปลาดุกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย่างไปทั้งหมด
โอ้พี่แอปเปิลจับปลาทีเดียวได้สองตัวเลย
อืม เต็มตะกร้าแล้ว
ที่มันทางใดล่ะ
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่
ได้แต่น้
หน้ามันบ่เบิด
เออ
มันมันบ่มีขี้ต้มแล้วปลาดุกมันแล่นไปได้
มันดุด
เอาไปใส่ถังเอาไปเอาไปใส่ถังเอาไปใส่ มาใส่ลุง ลุงผมไปใส่ถังก่อน
พี่แอปเปิล
ไปไหนล่ะ
ไปใส่ถัง
ำน้ำ น้ำ น้ำปลาเจ็บ
น้ำปลามันโดนหนู